มุมไต่ มุมจาก และมุม Breakover คืออะไร มุมไต่ Approach Angle มุมที่วัดจากพื้นถนนถึงกันชนหน้าของรถ เอาไว้สำหรับบอกว่าตัวรถสามารถไต่ทางชันหรือเนินได้ดีแค่ไหน โดยที่กันชนหน้าไม่ชนกับพื้น ยิ่งมุมมาก ยิ่งไต่ชันได้ดีขึ้น มุมจาก Departure Angle มุมที่วัดจากพื้นถึงกันชนหลัง ใช้เวลาลงจากเนิน หรือข้ามสิ่งกีดขวาง หากมุมน้อยเกินไป กันชนหลังอาจลากกับพื้น มุม Breakover คือมุมกลางรถที่วัดจากใต้ท้องรถถึงจุดกึ่งกลาง ระหว่างล้อหน้าและล้อหลัง ช่วยให้รู้ว่ารถจะคาอยู่บนเนินหรือไม่ ถ้ารถเตี้ยหรือฐานล้อยาวเกินไป โอกาสติดเนินก็สูง สรุปง่ายๆก็คือ มุมไต่เท่ากับขึ้นเนินไม่ชนกันชนหน้า มุมจากลงเนินไม่ลากกันชนหลัง มุม Breakover ไม่ติดใต้ท้องเวลาคร่อมเนิน ใครที่ชอบลุยทางดิน ทางเขาทางวิบากควรรู้ไว้ก่อนเลือกซื้อรถเลยนะครับ